หงส์คืนบัลลังก์การเริ่มต้นใหม่ บทที่สามการเรียนรู้ชีวิตใหม่ในร่างหญิงสาว
แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่กระทบกับผ้าม่านโปร่งบางที่พลิ้วไหวตามแรงลมอ่อนๆเสียงนกร้องเพลงจากต้นไม้ในสวนด้านนอกให้บรรยากาศชวนผ่อนคลาย แต่สำหรับหลี่วิถังหรือกษัตริย์ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างเด็กหญิงทุกอย่างคือฝันร้ายชัดๆนี่ข้าต้องใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรือเขาพึมพำขณะยืนมองกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพของเด็กหญิงตัวเล็กในชุดผ้าไหมสีชมพูอ่อนดวงตากลมโตเป็นประกายผมดำขลับถักเป็นเปียยาวที่ดูเรียบร้อยจนเกินไป คุณหนูเจ้ากะเสียงหวานใสของเสี่ยวฮาหญิงรับใช้ประจำตัวดังขึ้นจากหน้าประตู คุณหนูต้องรีบไปทานอาหารเช้าแล้วนะเจ้าคะคุณหนูใหญ่รออยู่ คุณหนูใหญ่ลีวิถังเลิกคิ้วอย่างงุนงงแต่ก็ยอมเดินตามเสี่ยวฮวาไปยังห้องอาหารณห้องอาหาร กลิ่นอาหารหอมกรุ่นโชยมาแต่จมูกบนโต๊ะไม้แกะสลักมีอาหารมากมายถูกจัดวางอย่างประณีต ทว่าความสนใจของหลี่วิถังกลับไม่ได้อยู่ที่อาหารหากแต่เป็นบุคคลที่นั่งอยู่หัวโต๊ะ หญิงสาวในชุดสีฟ้าเข้มใบหน้างดงามดุจนางพญาท่วงท่าสง่างาม แต่แววตากลับแฝงความเย็นชาเอาไว้ นั่นใครกันหลี่วิถังกระซิบถามเสี่ยวฮา คุณหนูใหญ่เจ้ากะคุณหนูลี่หยางองค์หญิงจากการแต่งงานกับตระกูลหลวงไงเจ้ากะ ตระกูลหลวงเดี๋ยวนะหลี่วิถังขมวดคิ้วนี่มัน ตระกูลขุนนางศัตรูของข้า เสียงช้อนกระทบจานเบาๆดึงสติของเขากลับมาหลี่หยางมองมาด้วยสายตาเรียบเฉย น้องหญิงยังไม่รีบมานั่งอีกหรือ ช่วงบ่ายวันนั้น หลังอาหารเช้าหลี่วิถังเดินสำรวจคฤหาสน์พร้อมกับเสี่ยวฮวา ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวช่างหรูหราและแปลกตาไปหมด แต่สิ่งที่ทำให้เขาสะดุดตาที่สุดคือภาพวาดขนาดใหญ่ในห้องโถง ภาพวาดของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ข้าเคยเห็นใบหน้านี้มาก่อนนี่มันใบหน้าของหลี่วิถังซีดเผือดหัวใจเต้นรัว เจ้าคงล้อข้าเล่นข้ากลับมาเกิดใหม่ในอาณาจักรศัตรูจริงๆหรือเนี่ย เสี่ยวฮวายิ้มอย่างไร้เดียงสาคุณหนูเจ้าคะรีบไปเปลี่ยนชุดเตรียมตัวไปวังเถิดเจ้ากะท่านแม่จะพาคุณหนูไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในฐานะสนมฝึกหัด อะไรนะสนมฝึกหัด
จบบทที่สามกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และเรื่องใหม่ๆนะ